ซิงเอ้ยไม่ใช่ค่ะ ตรง structure ที่หนู ไอไอนี่ก๊อปช่องมาแล้วลืมเปลี่ยนช่องด้านในหนูเขียนเป็น subject กับ subject สองอัน
โอเค <laughs> ครูก็ตกใจนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับนักการโอเคถูกต้องเออ
พอดีว่า
ประธานกับ verb โอเคค่ะผ่าน อ่ะทีนี้
ต่อไปจะเป็น
ท้าย
อันนี้ค่ะ type of headline
ทำไมมันมีเฉพาะข่าวอ่ะคือเอาบอกว่าเอาเต็มหน้าไง
อันนี้มันเป็นหนูไปเอามาจากเว็บข่าวอะค่ะ ไม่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 ได้เอามาจาก newspaper front page อะค่ะ เป็นหน้า
ไม่ใช่ เว็บข่าวมันมีลิงก์ถูกไหมคุณก็ต้องกดย้อนไปกดย้อนลิงก์ขึ้นไปมันจะได้ไปสู่หน้าก่อนหน้า
ของ ภาพรวมของมันใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็แคปหน้าจอเอาทำเลยค่ะ
นี่ค่ะ
คนอื่นดูไว้ด้วยนะอย่างเงี้ยไม่ได้เราจะวิเคราะห์เอ format ของให้การพาดหัวข้อข่าวอ่ะ เพราะเราจะไม่ดูรายละเอียดข่าวแล้วนะเราจะดูองค์ประกอบหน้าโดยรวมของข่าวว่ามันเข้าประเภทไหนนะ เมื่อกี้ของกลุ่มรัชนีวันที่ส่งมาเนี่ยก็ยังไม่ใช่นะแก้แล้วใช่ไหมบอกเมื่อกี้ คือไม่เห็นองค์ประกอบหน้าด้วย
ครับผมกำลังแก้อยู่ครับ
อันนี้กลุ่มสองมาเลยใช่ไหมอ่ะโอเคนำเสนอเลยก็ได้นะถ้าการแก้อยู่ใช่ไหม
อาจารย์คะแล้วกลุ่มหนูก็เป็นแบบนั้นแต่ว่าหนูต้องไปแก้ก่อนนะคะอาจารย์
หนูนี่กลุ่มไหนแล้วบอกหนูหรือไม่รู้อ่ะ
กลุ่มสองค่ะ
ก็ใช่ไงก็คุณแก้ยังอ่ะเมื่อกี้บอกไว้แต่แต่
ยัง ยังค่ะงั้นขอไปแก้ก่อนนะคะ
ได้แล้วมิสซิสน่ะแต่งงานแล้วเหรอกนกวัน
อ่ะ
ใช้หญิง
เพื่อนเพื่อนพิมพ์ผิดค่ะอาจารย์
เออ เอ็ม เอส เฉยๆหรือไม่ก็ เอ็ม ไอ ดับเบิล เอส เลือกเอา เอ็ม เอส ก็ไม่บอกสถานภาพสมรส
มิส เอ็มไอดับเบิลเอส มิส
อ่ะไปแก้เนาะอ่ะมาถ้าอย่างนั้นกลุ่มสี่เชิญ
ค่ะ
กลุ่มผมกำลังแก้อันนั้นอยู่ครับ ยังหาอยู่เลยครับ
กลุ่มสี่เหรอเนี่ย เอากลุ่มห้าเชิญ
แก้อยู่ค่ะอาจารย์
ตกลงแก้ยันเที่ยงเลยใช่ไหมเนี่ย มันจะหมดเวลาเอาวันสุดท้ายแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นกลุ่มไหนพร้อมแก้เสร็จแล้วเนี่ยส่งเข้ามาเลยนะคะ แชร์เลยบอกด้วยนะว่าครูทำอย่างอื่นอยู่
อาจารย์ครับผมกลุ่มสองครับ
อ่ะแชร์มาแล้วเหรอ
คอมคอมผมอยู่บ้านอีกหลังนึงอาจารย์ผมต้องกลับไปตอนเย็นครับ
ไม่ยากแบบนี้
เอาจริงๆครับผมไม่ได้อยู่บ้านหลังนั้น
มันเรื่องของคุณ
ผมต้องกลับตอนเย็น
มันเรื่องของคุณจะทำอะไรก็ทำเลย
ผม ผมไม่มีคอมแก้กันนะครับ
เรื่องของคุณถ้างั้นนะคุณก็ไม่แก้แล้วคุณก็นำเสนออย่างนั้น
แล้วถ้าผม present ก่อนแล้วนะแล้วก็แก้ส่งที่หลังได้ไหมครับ
หมด วันนี้วันปิดคอร์ส
ก็ส่งส่งวันนี้ครับแต่ว่าเป็นช่วงเย็นผมกลับช่วงเย็นครับ ผมไม่ได้อยู่อีกบ้านอีกหลังหนึ่งที่มีคอมครับ
คุณใช้อะไรนำเสนอเนี่ย
อันนี้ผมให้เพื่อนแชร์ให้ครับ
แล้วคุณก็บอกมาเลยบอกสดๆเลยว่ามันคืออะไร
อาจารย์คะหนูแก้แล้วนะคะเดี๋ยวแชร์ให้ดูค่ะ
เสียงใครเนี่ย
นัฐการค่ะ หนูแก้ท่อนท้ายแล้ว
อ่าถ้าแชร์มาก็บอกครูก็จะได้สวิตช์ไปดูนะคะ
เอา ค่ะ เดี๋ยวหนูเปิดหน้าไทย headline นี้นะคะ นี่ค่ะ ทำแก้มา
แชร์มาแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยค่ะ
เวลาเรานำเสนออย่างเงี้ยคุณคุณใช้ iPad ใช่ไหมคุณก็ประกาศว่าอ้อทำกรอบตรงนั้นแล้วใช่ไหมอ่าโอเค ฮะ
เรียบร้อยแล้วค่ะถูกไหมคะ
ตกลงเป็น flush left เพราะตอนแรกคุณบอกว่าเป็น cross line ไงตกลงเป็นอะไรแน่
เป็น flush left headline ค่ะพอดีไปดูในเนื้อข่าวแล้วมันแบบเขียนเต็มบรรทัด ก็เลยคิดว่าเป็น cross แต่พอมาดูตรงนี้อ๋อมันเป็น flush left headline
แต่นี่คือหน้ากระดาษใช่ไหมหน้ากระดาษหนังสือพิมพ์มีข่าวเรียงอย่างนี้สี่ข่าวใช่ไหม
มันจริงๆมันมีทั้งหมดสิบหกข่าวแต่คือ iPad มันแคบมากเลยค่ะอาจารย์ <laughs> มันก็จะได้
ถ้างั้นส่งส่งลิงก์มาค่ะส่งลิงก์มาทางไหนอะทางแชททางไลน์มาว่ามาเลยส่งลิงก์มาครูจะเปิดค่ะ
ส่งใน ซูมนี้ก็ได้ค่ะ
อืม
นี่ค่ะอาจารย์ส่งให้แล้วค่ะ ข่าวของหนูจะอยู่ในหน้าที่สองอะค่ะ
หน้าที่สองอันไหนอะ หาไม่เจออีกชั้น อ๋อหน้าที่สอง
ค่ะ
อืม คือเดี๋ยว use necessary cookie อะไรเนี่ย ทีนี้มาหน้าที่สองแสดงว่าเวลานั่นน่ะ จะต้องดูเข้าไปในหน้าของไอ้ตัวนี้ โตเกียวตรงนี้ มาหน้าสองนี่มันมีข่าวเดียวเลยเหรอเนี่ยใช่ไหมหรือมีอย่างอื่นด้วย มีอย่างอื่นด้วยเดี๋ยวเรียงไปใช่ไหม
ใช่ค่ะมันจะมีข่าวทั้งหมดเลยที่เป็นเกี่ยวกับพาราลิมปิก
อ๋ออ่ะเดี๋ยวครูจะแชร์ให้ให้เห็นให้คนอื่นเห็นด้วยแล้วกันเนาะเพราะว่ามันจะได้ชัด เอาคุณ stop share ยัง
หนู stop share แล้วค่ะ
เออ อ่ะ ทางห้องเห็นแล้วนะทีนี้ ก็คือในโตเกียว Day สิบสอง One to Watch เนี่ย ทีนี้นักการอ่ะอธิบายเลยว่าทำไมคุณเคียมเป็น flood left อ่ะพูดมา
เอ่อเพราะว่าใน flood left headline เขาจะเขียนรายละเอียดไว้ว่าจะเป็นเอ่อ headline ที่เขียนสองถึงสามบรรทัดที่จะเขียนชิดซ้ายกันชิดซ้ายทั้งทุกบรรทัดเลยแล้วก็จะเหลือช่องว่างด้านขวาไว้ค่ะ
ทีนี้จะสังเกตว่าอันเนี้ยน่ะมัน one to watch อันนี้เป็นเป็น headline จบแค่ one to watch ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้ว last day of the game นี่เป็นอะไรคะ
เป็นเหมือนเด็กค่ะ
หืม
เป็นเด็กเป็นส่วนเด็กอะค่ะเป็นเอ่อที่เรียนในตอนนั้นเด็กมันคือเอ่อขั้นหัวข่าวก็เหมือนเป็นรายละเอียดแล้วข้างล่างมันจะมี lead อีกทีหนึ่งค่ะอาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือไอ้ last day of the game feature marathon star key badminton player อะตกลงมันเป็นข่าวนี้ไหมหรือว่าเป็นข่าวเรื่องอื่นเข้ามาเนี่ย
อันเนี้ยค่ะในแต่ละข่าวมันจะมีแบบว่าที่รวมของวันนั้นเลยก็คือวันที่สิบสองของวันนั้นมันจะรวมทุกกีฬาแล้วก็มาเขียนข่าวไว้ในหน้านี้หน้าเดียวค่ะแต่มันก็จะมีเป็นข่าวที่แยกของบุครายบุคคลอยู่แล้วก็มีด้วยแต่อันเนี้ยถ้ามันเขียนข้างหน้าว่าโตเกียวสองพันสองพันยี่สิบวันที่สิบสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะรวมแบบหลายๆกีฬาสรุปว่ามีกีฬาไหนได้เหรียญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทีนี้ในลักษณะแบบนี้เนี่ย ที่เราเรียนมาในหน้าของ front page newspaper บรรทัดนี้เรียกว่าอะไร
เป็นเด็กค่ะหนูคิดว่าเป็นเด็ก
ครูไม่ได้ถามความหมาย ครูถามตำแหน่งการเรียกชื่อเรียกใน newspaper front page อันนี้คือ headline อันนี้บรรทัดที่สองต่อจาก headline เรียกว่าอะไรคะ ลืม คืนแล้วจะสอบแล้วเนี่ย
ขั้นหัวข่าว
คืออะไร ใครตอบได้อะช่วยนัฐการนี้ อันนี้คือ headline เนาะ บรรทัดที่สองต่อจาก headline เรียกว่าอะไรคะ ภาษาของ newspaper front page นิ่ง stun ทั้งห้องเลยเหรอคะ มีอยู่ยี่เอ่อยี่สิบคนในห้องเนี่ย
เป็นเด็กไม่ใช่เหรอคะเป็นเด็กเป็นขั้นหัวข่าว
ครูเด็กอะไรของคุณครูไม่ได้ถามความหมาย ครูถามชื่อเรียก เนื้อสายังจำศัพท์ headline ได้ไหมพาดหัวหัวข่าวรองอ่ะ
อ๋อ sub headline ที่เขียนใต้ภาพหรือเขียนใต้แบบเพื่อบรรยาย
ใต้ภาพเนี่ยมันคือแคปชั่น แต่อันนี้มัน sub headline หัวข้อข่าวรองอ่ะ ต่อจาก headline น่ะ เราคุยเรื่องเดียวกันอยู่ไหมคะเนี่ย
หัวข้อข่าวรองอ๋อไอส่วนหัวข้อข่าวรองมันเรียกมันเป็นหัวข้อของเด็กค่ะอาจารย์ในหัวข้อที่อาจารย์สอนมา
ทีนี้ หัวข้อของเด็ก เด็กอะไรของคุณอ่ะ
ใช่
ครูไม่เข้าใจ
เด็กเด็กในหัวข้อที่สี่อะค่ะที่มันจะมี newspaper front page มันมีสิบสองหัวข้อใช่ไหมคะหัวข้อที่สี่มันเขียนว่าเด็ก
Sub headline เหรอ
is the second headline of new article
เด็กหรือเปล่าเหมียว
อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ เด็กใช่ไหมตายแล้วคุณไปเรียกมาเด็ก ครูก็เลยนึกว่าเด็กอะไรของคุณงงมากเลยคุยคนละเรื่องคุณก็บอกอยู่เด็กนะ เด็กเออนี่เสียงใครเนี่ยทำให้ครูแบบนะ
เด็ก
คือก็คือเด็กหรือว่าเป็น sub headline เนี่ยมาเรียกได้สองชื่อ เข้าใจยัง
ใช่ค่ะ
เออ แต่ไอเนี่ยเป็นเป็นเป็นแคปชั่นนะคือคำบรรยายใต้ภาพ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็คือ sub headline หรือว่า dek เนี่ยมันก็คือเขาบรรยายว่า คือหัวข้อข่าวมันพาดถึง day สิบสองถูกไหม day สิบสองว่าจะต้องไปดูอะไรบ้าง ทีนี้ตรงนี้เขาเลยบอกว่า last day of the game feature marathon star ก็คืออธิบายไงว่าไอ day สิบสองน่ะมันเป็นวันสุดท้ายใช่ไหมมันจะมีเรื่องอะไรบ้างทีแบดมินตัน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็น sub headline ว่าเป็น dek ของตัว headline ทีนี้จะสังเกตว่าที่ณัฐการบอกว่าตัว flush left เนี่ยมันในกรณีที่ headline มันยาวไง มันยาว เพราะฉะนั้นเนี่ยมัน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 ไม่สิ้นสุดในในบรรทัดเดียวนะมันก็ต้องลงลงมา มันลงมาแต่ว่ามันไม่ยืดไปไง มันก็ลงมาบรรทัดสองบรรทัดสามถูกไหมที่คุณอธิบายเมื่อกี้อะ ถูกไหม
ค่ะ
เออแต่อันนี้เนี่ยมันสิ้นสุดแค่ to watch มันสั้นแค่นี้เองอ่ะ มันไม่ได้ยาวไง คุณเห็นไหมแล้วแล้วแล้ว lead มันก็จบแค่เนี้ย คือในกรณี flat left เนี่ยคือตามตามตัวอย่างที่ให้เนี่ยมันมียาวมากกว่าหนึ่งบรรทัดไงคือมันไปนี่แล้วมันมันไม่หมดอ่ะแล้วมันก็ลงมาอีกแต่ว่ามันไม่มันไม่ยืดไปโน่นไงมันก็ลงมาแถวๆนี้อันนั้นนะเป็น flat left ทีนี้ในลักษณะตรงนี้เนี่ย ก็คือเวลาเราดูว่ามันอยู่หน้าไหนอันนี้คืออยู่หน้าที่สองถูกไหมอยู่หน้าที่สองของหนังสือพิมพ์พอเปิดมาปุ๊บตรงนี้แต่ว่าเมื่อย้อนกลับไปย้อนกลับไปเนี่ย มันคือไปรวมไปรวมก็คือเป็นข่าวรวมอย่างเงี้ยเราพิจารณาตรงนี้ไม่ได้เราต้องพิจารณาว่าไอ้ข่าวนี้มันอยู่ในหน้าของหนังสือพิมพ์ตรงนั้นน่ะมันอยู่ในหน้าอะไรนะคะทีนี้หน้านี้เนี่ยจะสังเกตว่าพอเขาทำขึ้นมาเนี่ยนะคะ ถ้าหากว่ามันเป็นถ้าเป็นคอลัมน์เนี่ยเขาต้องแบ่งไงแบ่งว่าไอ้นี้สมมติมาครึ่งนึงแล้วก็มาอีกครึ่งนึงถูกไหมแต่อันนี้คือมันไปหมดเลยแต่ว่าที่นักศึกษาเรียนก็คือถ้า banner เนี่ย banner คือมันไป entire page ถูกไหมมันครอบคลุมทั้งหน้ากระดาษเลยเห็นไหมคะถ้าเป็น entire page อะทีนี้ในในตัวอย่างที่ให้เนี่ยข่าวมันยาวข่าวมันยาวมันก็คือเป็นแบบ entire page อย่างนั้นน่ะแล้ว แล้วมันก็จะมีแต่อันนี้เนี่ยพอพอแบ่งลงมาเนี่ย มันก็คือมันความยาวของ headline มันอยู่เท่านี้เองอะ แล้วก็เป็นภาพนะเป็นภาพ ทีนี้ flat left เดี๋ยวนะ มันก็ต้องต้องไปพิจารณาเดี๋ยว เออ มีให้ดูไหมเนี่ย เดี๋ยวเวลาเนี่ย ไปควานหาตัวอย่าง อ่าเอาเป็นว่าครู questioning ไว้ตรงนี้เนาะ ยังไม่เผื่อเผื่อดูอ่ากลุ่มอื่นแล้วจะมีตัวอย่างประกอบ นะตอนนี้ไม่มีเวลาละที่จะมาควานหาตัวอย่างอย่างนี้โอเคเนาะ questioning ตรงนี้ไว้นะคะในเรื่องของอ่าตำแหน่งของของ headline นะอ้าวเชิญเมื่อกี้กลุ่มไหนจะแชร์ กลุ่มไหนจะแชร์
กลุ่ม
ว่ามา
กลุ่ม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 ไหนคะ
ไม่กลุ่มกลุ่มของอ่า ของนักการเนี่ย questioning ตรงนี้ไว้ ทีนี้เชิญกลุ่มอื่นที่จะนำเสนองานขึ้นมาเลยค่ะกลุ่มสองเชิญ ครู stop share ละอ่ะ
กำลังให้เพื่อนแก้อยู่ค่ะอาจารย์ข้อห้า
ยังไม่เสร็จอ่ะกลุ่มไหนเสร็จแล้วเชิญ
กลุ่ม ห้า
ถ้างั้นเดี๋ยวในช่วงนี้กลุ่มห้าใช่ไหมแต่เดี๋ยวครูแชร์ตรงตรง Excel ให้ดูแป๊บหนึ่งงานงานกลุ่มเมื่อกี้เนี่ย ทีนี้อ้าวอะไรมาเนี่ย personal budget ไปเล่นไอ้นั่นอยู่ pivot table มันติดมา อ่ะ อ่ะ ไม่ไม่นั่นนะ นักศึกษาเห็น Excel ไหมคะ เห็น Excel ไหม
เห็นครับ
เออ
ค่ะ
อันนี้แบ่งมาแล้วนะ จะต้องวิเคราะห์ structure ออกมานะคะ กลุ่มหนึ่ง หนึ่งถึงแปดนะคะ กลุ่มสอง เก้าถึงสิบหก กลุ่มสาม สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ กลุ่มสี่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสอง กลุ่มห้า สามสิบสามถึงสี่สิบ เดี๋ยวครูจะแคปตรงนี้เอาไปใส่ในในไลน์แล้วกันนะ มันหดไปขนาดนั้นเลย ไม่ได้ ไม่ชัดเลย กลายเป็นรูปเออใส่ในแชทแล้วกันง่ายกว่านะ ทำไมกลุ่มห้าไม่มาด้วยงง ลองดูไปไหม อ๋อเข้าใจละมันไอ้นั่นไง ข้อความมันยาวมันเลยไม่ไป เปิดในไลน์นี่เห็นไหมเป็นรูปอะขยายออกมาได้ไหม เออในไลน์ชัดกว่าเนาะเพราะนั้นดูดูในไลน์แล้วกันเนาะในในในงานเมื่อกี้นะ อ่ะเชิญเดี๋ยวครู stop share อ่ะกลุ่มสองเชิญ ในแชทดูไม่ชัดเดี๋ยวไปดูไปดูในไลน์ อ่ะแชร์มาค่ะ
กลุ่มกลุ่มสองบอกแก้เดี๋ยวของกลุ่มห้าพร้อมนะคะ
อ๋อกลุ่มห้าใช่ไหมกลุ่มห้าเออแชร์มา
เอ
คือบางครั้งเนี่ยนะถ้าถ้ามันเป็นไอ้ newspaper ที่เป็น print printed newspaper เนี่ยมันจะชัดแต่บางทีแบบออกมาเป็นออนไลน์เนี่ยมันก็จะใช้พื้นที่หน้ากระดาษได้อย่างเต็มที่ไงมันก็จะแยกยากเข้าใจไหมนักการ ถ้าเป็น newspaper ฉบับเนี่ยมันจะเห็นง่ายไง
ค่ะ หมายถึงอะไรคะ
หมายถึงไอ้ตำแหน่งของ headline อ่ะถ้าเป็น print เป็นไอ้นั่นอ่ะมันจะชัดถ้าเป็นเป็นเล่มอ่ะ แต่ครูเห็นเนี่ยพอมาเป็นออนไลน์ปุ๊บเนี่ยมันจะกินพื้นที่หน้ากระดาษหมดเลยไงแล้วมันก็มันก็จะแยกย่อยไปเรื่อยๆถูกไหมมันไม่ได้แบ่งในลักษณะเหมือนกับ newspaper ที่เป็น printed น่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
หนูว่ามันค่อนข้างยากเลยทีเดียวค่ะแบบมันมาเรียงกัน
คือ เออเดี๋ยวครูจะพิจารณาอีกทีหนึ่งนะ
ไป
คือมันไม่ได้เป็นเอาไอ้หน้า front page มาวิเคราะห์เนาะ คือถ้ามันพลาดอะไรลักษณะแบบนี้น่ะมันจะกดเป็นไอ้นั่นหมดเลยไง
ครับเดี๋ยวเขา present งานก่อนอ้วน
มันจะเล่นอยู่สองอย่างอ่ะหนึ่ง banner กับสองไอ้อะไร cross line เท่านั้นแหละ
ใช่ค่ะ แต่หนูว่าก็น่าพอกดเข้าไปมันก็เป็น
อืม
cross line มันก็แบบ สับสน
ใช่ คือมันไม่ได้เป็นเป็นพิมพ์ไง ถ้าเป็นพิมพ์นี่มันจะแบ่งคอลัมน์ชัดเจนไง แต่พอนี่มีข้อแตกต่างเนาะระหว่างออนไลน์กับตัว print newspaper
เดี๋ยวหนูเริ่มแชร์ของเพื่อนแล้วนะคะ
อืม หนูเป็นคนแชร์ให้กลุ่มห้าเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ่า
โอเคค่ะ
เออ วันนี้ยังไม่ได้เช็คชื่อนะเมื่อกี้